ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาบรรยากาศแรงๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับ มาเบิง มาชมกับทางวัดเพิ่นนะครับ เอา
บ่มีเงินจ้างสร้าง
มากับหลวงปู่เพิ่นเอ้า
แปดเดือนแล้ว
ว่าแม่นหลวงปู่เพิ่นมาอยู่หลวงปู่อยู่นะครับเด้อ หลวงปู่เพิ่นก็
บ่เป็นหยัง
ปูกระเบื้องเองนะครับ
แปดแปดแล้วเฮาก็เลขเข้าเขางวดนี้ก็มีเงินจ้างสร้างซั่นตัวปู่เอ้ย
มันก็เข้าตา
ให้มาทั้งเบิดนี่ปู่ได้ค่อยปูเอาจังซี่ล่ะติปู่ค่อยปูเองจังซี่ล่ะติ
โอ้ยเป็นอาทิตย์แล้ว
ปูเป็นอาทิตย์แล้ว
คนนะม่วนอยู่เนาะ
ผมก็ยากเขายากน้ำผมก็มาซอยมื้อนี้เด้
อันนี้ก็ สร้างพระพระเจ้าเอิ้น พระเป็นสร้างก็สร้างพระ คอยเฮ็ดเอาปู่เอ้ยเฮ็ดจังไดมันบ่มีเงินมีทองนี่ เงินทองมันเบิดเด้เฮ็ดจังไดก็คอยปูไปนี่ล่ะปู่เอ้ย ว่าเพิ่นผู้ขาว่าสิปูซอยกับปูบ่เป็นดอกมีแต่ทุบเป็น ทุบให้มันแตกได้อยู่กับเบื้อง
ห่วยปูได้กระเบื้องไหมแล้วยังสิไปทุบให้เป็นกระเบื้องแตกอีกอยู่ <laughs> โอ้ยเก่าแต่สายญาติเนี่ย
ก ระเบื้องก็บ่ แต่เงินซื้อที่เดียวบ่ได้ก็ซื้อทีละสีได้มาเลย
โอ
ครับโอ้เลยเป็นหลายสีมันบ่ครับหลวงปู่
้
หลายสี มีแต่ใดก็ซื้อเท่านั้นเนาะ
ครับ
มีแต่ใดก็ซื้อมาให้เจ้าท่านมาก็ซื้อมา
โอ้ได้เงินมาเที่ยนั้นเที่ยนี้ก็ซื้อมาเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
ซื้อมาทีละ30 40 ปอง
พระเจ้าโอนเงินมาให้ก็ค่อยได้เงินก็ฟ้าวไปซื้อมาไว้ ย้านมันเบิดไปรายอื่น
ซื้อปูนเนี่ยซื้อทรายเนี่ยไปซั่นดอกเบิดเลยนะ ผมมีเงินจ้างสร้างให้เจ้าของเลยเฮ็ดเอาแล้วอันนี้
เอาเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะปู่มันจั่งสิค่อยแล้วไปดอกทีเฮ็ดบ่เซา นี่ล่ะบัดนี้ผมสิ ตั้งชื่อใหม่บ่บัดนี้บ่แม่นปู่กระเบื้องแตกบ่ฮึช่างปู่ช่างอิหยังปู่กระเบื้องบ่เหรอบัดนี้
โอ้ยบ่ได้
<laughs>
เอาไปเจ้าไปบอกว่ายังก็ไปก็ไปเศร้าไป
บ่เป็นหยังปู่ปูรถ
ผู้ผสมปูนบ่ทันแล้วเด้
ยังบ่แล้วบ่
บ่
ก็บ่เป็นหยังปู่เบิดแล้วบ่ไอ้นั่นน่ะปูนปู่เบิดแล้วบ่
บ่แล้ว
นี่เด้ทั้งหลังนี่เด้
ทั้งหลังนี่เด็ก
โอ้เดี๋ยวต้นอัน
โอ้ยปูให้มันเบิดให้มันแข็งมันปูบ่ลงนี่หั่น
ปลากรรมกรว่าโดนไป
พระกรรมกรที่บ่ปู่
ทั้งกรรมกรทั้งสร้างก็อยู่นี่ครับหลวงปู่โอ้แน่นอน
สมปูนเอาเองก็สมเนาะ
ให้ว่าเฮ็ดเอาเอง
ได้เองแล้ว
ก็จักสิเฮ็ดจังไดแหล้วปู่เอ้ยมันบ่มีจตุปัจจัยมาจ้างสร้างก็สิเฮ็ดจังไดค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะ
เนาะ เนาะ เนาะพระเนาะ
เฮ็ดบ่เซามันก็สิแล้วตัวอีกจัก 4-5 ปีสิบ่แล้วอยู่บ่กับเบื้องซ้ำนี่
ไม่ค่อยนักสั่งเนาะ
ครับ
ไปกระสั่ง พระเจ้าม่วนไปสั่งท่านขอนแก่นมาด้วย
พระเจ้ามาม่วนให้ปู่ไปอยู่หุ่นบ่
ว่าบ่ท่านไปดอกมันไกลบ่แล้วเนาะ ไปสั่งวัดให้นะสั่งวัดใหม่นะ
ครับ
โอ้ยตั้งไกลผมนะ
ใจสร้างหลายหม่องซะเนาะติ เอาไปเฮ็ดไป เอ้าเอาแล้วหม่องกระเบื้องแตกปู่เฮ็ดจังไดทุบออกบ่
ทุกแก่นั่นแหละ
โอ้ทุบไม้เนาะ
ไม่แก่
ทุบไม้ปูไม้
ทับแน่ไปซั่นแล้วนะ
ครับ นี่ครับก็ได้หลายเติบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าก็ยังขาดเหลืออีกหลายอยู่ ก็ดีแล้วล่ะปู่มันได้มาเที่ยละหน่อยคันมันได้มาเที่ยละหลายมันสิปูบ่ทัน ไว้ปูไปเนี่ยตามมีตามเกิดหกท่านเครื่องไปเนี่ยที่ตาเฮาเบิ่งนี่ท่านเครื่องไปปูนี่
บ่มันเพิ่งแล้ว
บ้านเครื่องนี่เนาะ
บ่ท่านเครื่องนี่เนาะ
บ้านเครื่องบ้านเครื่องครับ
อีก 150กล่อง
มีอีกหลายกล่องไปได้ก็สิแล้วปู
150
อีก150กล่อง
อีก150กล่อง อันนี้บ่แม่นบอกเลขกันบ่150นี่
บ่แล้ว
<laughs> 150กล่องกระเบื้องนะครับเด้อ
150กล่องกระเบื้องครับพ่อแม่พี่น้องก็สิแล้วแต่ว่าสร้างก็ บ่มีเงินจ้างปูก็ค่อยปูไปจังซี่ล่ะ แต่ว่าก็คันเร่งดีๆแล้วก็สิ คือกันกับทะเลอยู่จักหน่อยอยู่ ในแนวมันตรงอยู่นี่ปูแต่ว่ามันหังหม่องสูงหม่องต่ำมันเนี่ยเป็นคลื่น
ธรรมดาแล้วบ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดดีครับปานนั้นเนาะเฮ็ดพอได้ ผมบ่ได้ถึงเย็นมึงดูข่อยเศร้าถึงเย็นเลย
ก็ยามันต่อ ของ พระกับพระปูเนาะจังซี่ไอ้สร้างกับสร้างปูเนาะจังซี่วางไหนเอ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะดีแล้วที่เราเฮ็ดได้ซ้ำนี่บ่กี่ไร่ปานใดดอก
แม่นแล้วคันให้ผมเฮ็ดแห้งแล้วเลยแล้วนี่มืดตึ๊บ ไปบ่เป็นเลยล่ะนี่
ข่อยนี่คือก็เฮ็ดข่อยบ่ให้น้ำขังก็ไหลสิเด้ บ่ปุ่นไปแล้ว50 ไป50ศอกไปเลย
ฮะแล้วบ่บัดนี้ปู่ แล้วบัดนี้ก็สิถามเลขถามเบอร์กันหาล้างไม้ล้างมือตัวปู่บัดเนาะ
นี่กัน ทั้งบนทั้งล่างคันนี้เพิ่นมา ก็เลยเอาคันนั้นเลยเชื่อคันนั้นเลย
บ่ <laughs> บอกสู่คันรถปู่ขี่คันใดก็ได้ขี่งวดหนึงขี่รถบ่หลายคันดอก
บ่หลายคันแต่ว่าคนส่วนมากคนบ่เสียเนาะ
งวดแต่ละงวดน่ะ ครับ
แต่ว่าหลวงพ่อซื้อขี่คันไหนคือบอกคันนั้นมันก็แม่นอยู่
เอาบ่เชื่อก็จังได๋เห็นบ่นั่งรถผมออกสองงวดนี่
ก็เลย
ออกทั้ง73ออกทั้ง72
เพราะว่านิมิตพวกมันว่าสิบอกให้เขาเจ้าฟังแบบว่า สิเอาตัวนี้นั่นเลยมันนิมิตก่อนค่อยบอกว่าอยู่รถคันนี้เด้อนะ
ครับ
คือเงินนี้กัน ปล่อยไปได้ทั้งคนเขาเจ้า93ไปแล้วเด้
โอ้ ก็มาใส่เลข93
ตัวเดียว แล้วมันจากรถนั่นแหละ
โอ้เลขทะเบียนรถ
เพราะว่ามันก็มันฝันเจียวเด้ ฝันเจียวแล้ว ก็เลยปล่อยไปตามนี่แล้ว
ฝันเกี่ยวรถบ่ปู่
ฝันเจียวเป็นปัญหา
บ่ฝันว่างไดเนี่ยปู่
ฝันว่าเขาเอากล้วยมากินเขา3 ตัว
ห้วยบ่เลขปู่สิเข้าสามตัวบ่น้อ
<laughs> เอาจังแล้ว
แม่นบ่
มาเลยปรับเงินเขา20,000
โอ้
เขาพ่อเกี่ยวเรามากินนี่ยังจำดินมับ
โอ้
ก็เลยรถคันนี้ขอว่าจ้าว่ารถคันนี้สิมาส่งข่อยอยู่เด้
ครับ
ยามมื้อเช้าเขาสิเว้ามา
ครับ
ก็เลย มาพ้อรถ93อีก
เอ้าทะเบียนรถสามตัวเป็นตัวดังเอา
ฮะ
ทะเบียนทั้งสามตัวเป็นตัวหยังปู่
6 คันที่ตี693
693
แม่นกันสิเอา3ตัวเด้
เอาสามตัวตัวเพราะว่าปู่ฝันว่าควายมากินเข่าสามตัวเด้มันเข่าเลยเด้สามตัวปู่
693
693บ่
แม่น
นี่แล้วเท่ากับ อย่าพลาดเด้สามตัวที่ควายกินเข่าสามตัวกินจนจำดินที่
แม่น
ปรับเขาเท่าไหร่ก่อน
20,000
โอ้
เขาก็ยอมจ่ายอย่างนี้
เขาจ่ายให้เรียบร้อย นั่นแล้วมันเป็นสั้นแล้ว
แต่ว่ามาอยู่วัดที่เฮานี่เขาก็บอก มีหลวงปู่บัว อันนี้บอกเห็นเพิ่นแน่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เพิ่นนั่งทั้งหน้านี่เด้
อืม
คือเพิ่นหอมานั่งทั้งหน้า ก็หกเก้าอยู่เด้
69ติ
แม่นหกเก้ามันเป็นตัวหน้าตัวนี้เนาะ
ครับเอา ลองเขียนดูทะเบียนรถทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอิหยัง
ทะเบียนรถเอาเลขปูรถเขียนว่าทะเบียนรถ6ยังก่อน ฮะ
4693มันสี่ตัวเด้
4693ทะเบียนรถ4693
คือว่าเขาตัดเอาตัวหลังนะ
ครับ
ตัดตัวหลัง
4693แล้วบัดนี้ ปู่มานิมิตหลวงตาบัวเล่าว่าอีหยังก่อน
นี่มีขึ้นมา นึกถึงครูบาอาจารย์ล่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์มาซอยนี้เด้อเขาที่ปุ๊บขึ้นมานั่งทั้งหนาเลยนะ
อืม
ปู่บัว
ตัวใดบัดนี้ที่นี่
ก็หกเก้าเนี่ย
69
แต่ว่านี่มันเป็น ข้อสามเนาะ
อืม 69
มันใกล้ๆมันใกล้ๆกันใกล้ๆกันนะ
ครับ
ไอ้เป็นโตขึ้นมานี่เมื่อมัน
ครับ
ฝันเด้นั่งฝัน
โอ้
นั่งเด้นั่งสมาธิเด้เมื่อมันว่านอนฝันเห็นเพิ่นเด้
ครับ
ตัวช่วงนั่งสมาธิ
อืม
อันนี้แหละคือของสุฟัง
คันผู้ใดสิไปตัดจังไดก็ไปตัดเอาโลดเด้อแต่ว่าเว้าเพิ่นว่าคันเป็นทะเบียนรถสิเป็นล่างหรือเป็นบนบัดนี้ปู่
ประกันว่าเป็นบนเลย693นี่คือเป็นบนเลย
โอ้693นี่เป็นบน
แต่ว่าล่างเขาก็ได้แล้ว เขาก็บอกแล้วว่า
อัน 6 6 69นี่ก็เป็นบนอยู่
แม่นแม่นเป็นบน
อืม
มันก็ยุ่มกันเนี่ย
เอาอันนี้คือชุดบนเขียนนี่ไว้บัดนี้ แวบไว้เออนี่คือชุดบนปู่
บน จั่งซี้เนาะ
เออ
เขาก็ว่าสิบ่โอ้ยเขาเจ้าโทรมาถามโอ้เขาว่าสิบ่ลงแดงวันนี้ก็ได้นะ
บน
เออ ลงโลดไก่เพิ่นแก้มืออีกแนวหนึงกับมันถือกันผิดนั่นเป็นเรื่องธรรมดาเรียกกัน
แต่ว่ามันบ่ไกลดอกเด้อข่อย
ครับ
คันผู้ใดเป็นบ่ไกลยังเม็ด
ว่าบางหนึ่ง38มันออก37จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เออนั่นล่ะ38บอกเขาเจ้าถือเอาซื้อทุ่มเลยว่าอยู่ฟังผลเนาะหั่น
ครับ
บอกแต่เดียวซ้ำนะเขาบ่ได้บอกหลายตัว
ครับ
ล่างเลินมันก็บ่ได้
อืม
แต่งวดนี้เขามาบอกแล้วว่าเลขล่างเนี่ย คือ27เด้อ
เลขล่างเป็น27มันมีโอกาสเป็นไปได้ได้72มันออกแล้ว
ล่าง27นะ
ล่าง27
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวโคโล
โปโลห้ามกลับป้อมกันมันออก
ว่ากลับล่างเป็นล่างบนเป็นบนพร้อม
คือวัน38เขาก็บอกเด้ก่อนเขาจะออกจากวัดนี่
อืม
เลข38นี่ขึ้นบนแล้วเขาก็บอกทีนะ
ครับ
เขาก็ว่าที่เจ้าฟังอยู่มันบ่จำได้บ่
เว้าอยู่จำได้อยู่
นั่นล่ะ มันก็มาตามนี้เด้
ครับ
บางคนว่ามันคือออกมันหา38คือจะออกดูแท้
นี่อยู่ออกเรื่องเหรอที ว่าคันผู้เอาเป็นนี่ห้วยแม่นนั่นแหล้วคันผู้
ข่อยบอกตัวเดียวเนี่ยข่อยบ่ให้กลับเลยเลยข่อยเป็นซั่นนะ
ครับ
บ่เคยปีนมาทีเดียวนะมื้อเจ้าสังเกตมึงเลยข่อยรถ
ครับ อืม
บ่เคยปีนมาเลย มีแต่สิออกรถแค่แต้มนึงขึ้นแต้มนึงเท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าเป็นบนบนเลยเด้
อืม
นี่คือว่าเลข27นี่ข่อยก็ขึ้นมาคือโอ้กันแต่เขาพุ่มมาบอกจังซี่แต่เขา สีแม่นนี่
เลข27ได้อยู่นี่เนาะปู่เนาะ
อยู่นี่หมด
ได้อยู่นี่ภูมิอยู่นี่บอกเนาะ
นี่คือกันกันอยู่นี่กัน6 6 9
โอ้69แต่ว่ามันมาตรงกันกับทะเบียนรถที่ปู่ขี่มา4693มันมาตรงกัน นี่ นั่งรถผมก็ออก2งวดแล้วล่ะปู่
นั่นแหละ ของมัน
เลขทะเบียน2273นี่ออกทั้ง37ออกทั้ง72เนาะ
นั่นแหละคนบ่เสียเขาก็บอกให้เจ้าฟังอยู่ โอ้ยมีหลวงตาบอกอยู่แล้วล่ะว่า อาจจะออกสองงวดแล้วหลวงตาบอกอยู่แล้วที่บ้านนี้เขาเจ้าก็ นั่นเลย
อืม
เนี่ยมันก็เป็นสิล่ะคนก็เคยได้นะรถเนาะ
ครับ
แม่นบ่ข่อยบ่ฝันเที่ยวก็ได้เป็นข่อยขี่นะ
ครับ
มันเป็นจังซั่น แต่ว่าคนเห็นว่าโอ้ยคือสิ ศักดิ์สิทธิ์มันใส่นอกสิว่านะแม่นบ่
โอ้ครับ บ่ล่ะก็ความหมายทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ปู่ ที่ปู่บอกเลขก็ให้เข้าใจอยู่ก็อยากโปรดภัยอยากให้ผู้ เพิ่นรู้จักตัวเลขเฮาอยากให้เพิ่นได้เงินได้ทองนั่นล่ะผู้ใดสิอยากให้กันเสียเงินเด้อ แม่นบ่ซั่น อยากให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างเขาเจ้าเพิ่นถือเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างซี้นะ
แต่ว่าหนเลขหันข่อยก็ คือฟันธงกันตัวเดียวแน่นอนคือ93เด้อ บนเด้อ แต่
ฟันธง93บน
สองล่างก็27ของคู่บนล่าง
69นี่ว่างได้ซั่นปู่
ของเก่าเขาก็ซื้อไปนำมาอยู่กัน
โอ้มันตัดตัวหน้านี่เนาะ
ตัดตัวหนามันก็ออกเคยออกคู่หน้าคู่หลังเด้เจ้าเคย้จำอะไรติ
โอ แม่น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 เนาะก็เริ่มเข้ายังว่า69มาใส่มา เลขปู่นี่คือตัดคู่หน้าเล่นแล้วก็ตัดคู่หลังบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับมันเป็นซั่น
อืม คู่หลังก็คือ93คู่หน้าก็คือ69
บ่ได้กลับแบบคือว่าเบิดซื้อหกประตูบ่ได้เฮ็ดจังซั่น
ครับ นี่เด้
ต้องเข้าใจจังซั่น นี่ขันข่อยว่ามันเป็นร่างนี่ขันมันขึ้นบนมาว่าข่อยเลยว่า
อืม
ข่อยเป็นท่านนิสัยข่อยเว้า อาจคนที่บ่เชื่อข่อยอยู่ข่อย
เอาเสียตัวมันหลายงวดมานี่ปู่ว่าล่างก็คือล่างปู่ว่าบนคือบนนี่
เห็นว่า38ข่อยว่าละบนอย่างเดียวข่อยว่า
ครับ
ห้ามลงล่าง ข่อยว่า มันก็แม่นซั่นเลยออก37นี่
คันว่าเลขตัวใดบ่ออกนี่ ก็คือบ่ออกนี่ นะ แต่ว่า มันเป็นนำอีหยังบ่เว้าแล้วก็ได้มันก็ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ คันมันซั่นก็สิโอ้ยก็ผู้เอาง่ายๆว่าผู้ขานี่ล่ะปึกก็ได้ ผู้ขาบ่ซื้อลงอะนะงวดบางนึงให้38ให้38เพิ่นบ่ซื้อ37ซะก็คือถือใจซื้อนี่แหล้วว่าปู่โอ้ยเลขปู่นี่ สิออกตรงๆมักนำผู้นี้มักนำเจ้าผู้นี้ ก็เลยบ่ได้อันนั้นก็เลยบ่ได้ซื้อลง
อ้างคนนี่เขาเจ้าเม็ด เขาเม็ดไม้ก็ว่า38คือออกแล้วข้างล่างก็สิออกขึ้นบนเขาเจ้าว่า
<laughs>
บ่เสียก็จะซื้อตัวก็เลยว่ามือก็มือขึ้นไปเนาะบ่เสียก็จะซื้อก็ว่า
เออ อืม
เขาบ่ต้องซื้อดอกก็บ่เสียเงินดอกก็ว่า
เบิดเท่านั้น
เสียกันเนาะบ่เสีย
อืม
นี่27นี่ก็บ่ขึ้นบน
27บ่มีเป็นบน
บ่ขึ้นบนกับ72ก็บ่กลับอีกซ้ำ
เป็น72บ่ได้พร้อม
บ่
เป็นได้27
27เท่านั้น
นอกจากซะว่าสิเป็น26จังซี่เนาะ
ครับเนี่ย แม่
ลดแต้มขึ้นแต้มได้
แม่นเหลือแต่
แต่ว่าสิให้กลับบ่มีกลับ
มีกลับ
เนี่ยมันก็ซื้อง่ายตัวก็27 27เนี่ยเขาก็ซื้อ26 28นั่นบ่ซั่นปู่ ซื้อเท่านั้นคันว่าเพื่อนว่าสิซื้อขึ้นซื้อลงว่า ในส่วนเลขบนนี่ให้ว่าคักแล้ว
ครับ
93นี่
อันนี้เลขมันก็เข้ากันนะเขาพุ่มบอกมัน เพราะว่า
กันบ่ปู่
ฮะ
กันบ่ขึ้นลงไว้บ่เลขบนเฮา
ไม่บ่ขึ้นบ่ลง
เอาของสี่รถ
มีแต่คู่หน้าคู่หลังนั่น
อืม
บ่ต้องขึ้นลง
คู่หน้าก็คือ46คู่หลังคือ93ขีดกั้นกลางไว้เด้
จะเป็นคู่ของนั้น แต่04ข่อยบอกมันก็ออกข้างหน้าเด้มันก็มีที่เขาเลยมันไปออกตัวหน้าเด้
ครับ นี่เด้
0440ออกตัวหน้าเด้ เดี๋ยวหันมา ต้องหมดเด้ข่อยบอกต้องหมดเด้มันตัวนั้นก็จำได้
ครับ ครับ
มันออกคู่หน้านี่ข้างหน้า
มันออกทางหน้าเนาะ
มันเป็นยังคือไปออกข้างหน้าพวกนี้
ครับ ว่าเพื่อนเลขผู้บอกลังเทียก็ไปออกออมสินลังเทียออกออมสินตรงๆก็มี
เมื่อนั้นมือข่อยปล่อยไป
กราบนมัสการ
แล้วคนตัว
ครับสรุปกับตัวเลขแนวทางของ ปู่กระเบื้องแตกนะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี่นะครับ คือป้ายเลขทะเบียนรถที่ปู่ขี่ปู่เพิ่นบอกว่าขี่คันไหนออกคันนั้นนะครับ ป้ายทะเบียนรถที่ปู่ขี่ในงวดนี้ก็คือ4693นะครับ ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้ตัดเลนคู่หน้าคู่หลังนะครับหรือว่าจะได้เป็น3ตัวก็ มี469นะครับหรือว่า693ประมาณนี้นะครับ หรือว่าตัดเลนเอาภายใน4ตัวนี้นะครับ ปู่เพิ่นก็ให้ตัดแยก2ตัวมากก็คือ46 93 69นะครับปู่เพิ่นก็เน้นอยู่ที่69และก็93 46นะครับสำหรับบนนะครับเด้อ ปู่เพิ่นว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับบนก็คือ69 46 93นะครับ ส่วนล่าง2เกตหางเดียวไปเลยนะครับหลวงปู่เพิ่นว่าหางเดียวไปเลยคือ2เกตนะครับ อย่างว่านั่นก็จะไม่ขึ้นไม่ลงตัวหน้าตัวหลังนะครับถ้าสมมติว่าลงตัวหน้าก็คือ1เกตนะครับลงตัวหลังก็คือ26นะครับ ใน2เกตนี่นะครับเด้อ เอาหรือว่า ท่านใดจะ เอา2เกตเลยก็ได้นะครับ ให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน64นี้เท่านั้นนะครับทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีตัวเลขแนวทางมาฝาก FC มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้รับคลิป และข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวย ในคลิปต่อๆไปหรือว่าไลฟ์สดต่อๆไปนะครับ เอาก็ขอให้ทุกท่าน ที่ กดติดตาม หรือเข้ามาชมก็ขอให้ได้นะครับกดไลค์ก็ขอให้รวยไปด้วยกันในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะสำหรับ วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับว่า ทองใสพารวยจะเดินทางไปหน้าที่สำนักใดอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม